เริ่มวันใหม่ร้องเพลง
ผลที่จะเกิดขึ้นจากการอนุรักษ์มิได้เป็นประโยชน์เฉพาะคนที่อยู่ในปัจจุบันเพียงเท่านั้น แต่ยังคงสามารถอำนวยประโยชน์ต่อไป ชั่วลูกชั่วหลาน เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันเด็กหญิงเขมิกาจวบบุญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนมัธยมประชานิเวศ คำพูดทุกถ้อยคำที่ดิฉันกล่าวมานั้น ยังคงก้องกังวานอยู่ในใจของดิฉัน และนักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติชาวไทย ที่พยายามปกป้องและเรียกร้องให้สังคม ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ นามว่าสืบนาคเสถียร ทุกท่านคะ ทำไมสิ่งแวดล้อมของเราถึงทรุดโทรมลงเรื่อยๆ ก็เพราะเรามีบุคคลที่ทุจริตกันอยู่เป็นนิจ ปะปนอยู่ในบ้านเมืองของเรา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ประเทศไทยของเราในปัจจุบันนั้นกำลังประสบพบเจอกับปัญหาการทุจริต ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่างเช่น การลอกข้อสอบ จากปัญหาเล็กๆที่ทุกคนมองข้าม จนกระทั่งลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติ ยกตัวอย่างเช่น การลักลอบเผาป่า ทำให้สัตว์ป่าจำนวนมากต้องล้มตาย ไม่มีที่อยู่อาศัย ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต ปัญหาขยะ น้ำเน่าเสีย ปรากฏการณ์เรือนกระจก เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เกิดจากการทุจริตของมนุษย์ทั้งสิ้น ทั้งทุจริตต่อตนและคนรอบข้าง ดิฉันในฐานะเยาวชน ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งเสียงในการต่อต้านทุจริตเพื่อสิ่งแวดล้อมของเรา ด้วยหลักการสามสอ สอที่หนึ่ง สอดส่อง ทำไมต้องทำ ทำเมื่อใด ทำที่ไหน ใครเป็นคนทำ และมีวิธีจัดการอย่างไร นำไปสู่ สอที่สอง สงสัยว่าโครงการที่ทำ ทำจริง ทำครบ ราคาเหมาะสม และใช้ประโยชน์คุ้มค่าหรือไม่ และสุดท้าย สอที่สาม ส่งข่าว ส่งข่าวให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการจัดการผู้ที่กระทำผิด ถึงเวลาคืนลมหายใจให้สิ่งแวดล้อม Do the right thing ทำสิ่งที่ถูกต้อง ยกเลิกทุจริต เพื่อชีวิตที่สดใส ให้โลกได้พักใจ สร้างโลกใหม่ด้วยมือเรา
ทุกหมู่เหล่า ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง